อ๋อ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอันนั้น
นี่นายกนี่ เมื่อก่อนเขาเคยเป็นอะไร
ไม่เคยเป็นหนัง รัฐบาลที่นั้นได้
อ๋อ
อืมที่ลงได้แล้วยิงได้ยิงกว่าที่
อ๋อได้
น่าจะ
ลงโทษลงโทษ
แล้วยัง
เออ
อาญาหัวหลาน้ำไม่หัวกินหลัง
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่ค่ะ
ปั่นซื้อก็ได้ก็ปีก็ไป
ค่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวพ่ออยู่ทำงานข้อมูลไม่
เราไปใช้เขาคุยกันเอง
มันทำมันไม่ขายดีแต่เลยนะแต่ว่าผมว่ามันก็ เกินเกินไปตั้ง
อ๋อค่ะ
แต่ว่ากันเล่นมันก็มันเล่นไม่ได้
อืม แต่ก็คือก็ว่ามันก็น่าจะแพงไปสักนิดแล้วนะอ๋อค่ะ เออ อยากให้เขาตรวจสอบไหมคะ อืม อะ ว่าพื้นนะคะ
นี่ดีจัดกับ
อันนี้จะแล้วถึงเจ็ดหมื่นว่าบาทพบแพงไปไหม
ก็
มันไม่ใช่ข่าวไปนี่ใช่ไหมอ่ะ มันมีอะไรเหมือนกัน
ไม่ทราบกันอย่างนั้น ไม่หนีจัดกัน
อืมค่ะ
ไม่หนีจัดกันเรื่องนี้ก็แต่ว่าก็ จัดดีอะไป
เออเย้ตีนะ
เก๋เลยได้ยินจัด
เอ็นชัด
บาทนี่มันมันมีไป
อ๋อ แต่เห็นชัดเลยนะ
จัดดีจัดแน่นอนเลยปันนี้
ชัดเจนชัดเจน ไม่คนแก่ไม่ต้องใส่แหวน
มันคุณเกมต้องเรียกเห็นเลยตัวก็
อืม
ต้องรอเลยนู่นเลย
งานจ้างเลยรอบนี้
อืม
ว่าเขา
เจ็ดหมื่นกว่าบาทเจ้าพอไปนี่เจ็ดหมื่นเก้าแพงไปไหม
ไม่ไม่จ่ายเก็บไปนี่
ไม่ใช่แก่ปลายนี่อะ
อืม
ต้องรอ
มันมีมันมีปลายเหล็กปลายนู่นกัน
มันมี ไปแหลกประจำหน่วย
ปลายเหล็กที่ว่าตามข้างรถนะ
ค่ะ
ที่ว่า โฆษณาให้ชาวบ้านไปเลือกตั้งอะไรกันกัน
อืม
อืมค่ะ
วันนี้ก็เยอะอยู่นะแต่ว่า
ค่ะ ไปนู่น